อัญเชิญเทพเทวานะครับต่อจากนั้นจะขอกราบเรียนเชิญคุณแม่หมอลำดร.ชวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาตินะครับได้กล่าวคำบูชาองค์พระเทพเทวาแล้วก็กล่าวคำถวายเครื่อง สังเวยกับ องค์พระเทพเทวานะครับเพราะฉะนั้นในลำดับต่อจากนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่อยู่บริเวณภายในบ้านพัก ครับในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณบอยศิริชัยนะครับหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยได้จุดนะครับธูปเทียนเพื่อเป็นการน้อมสักการะบูชา องค์พระเทพเทวาเป็นลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ